จบทุกเชื้อรานะซองนึงเขาบอกว่าเอาอยู่นะขอบคุณมากๆนะโกนเรนซองนี้นะ เป็นตัวเด็ดเลยค่ะลูกค้าที่ควรจะติดสวนไว้เลยค่ะ คุ้มมากๆนะ ค่อนข้างจะครอบจักรวาลทุกราบนนี้หมดนะ ทุกพืชเลยค่ะ เป็นยาสองบวกเนาะชื่อสารสามัญว่าไดเมโทมอฟบวกตัวไพราโคลโซบินลูกค้า ครอบคลุมนะ ทุกราบนนี้หมดนะ ทุกพืชเลยค่ะ เช่นพวกไฟท็อปฟิวซาเรียม โรคใบไหม้ใบจุด ใบจุดตากบ ตาเสือ ราขนแมวหนวดแมวนะได้ค่ะตรงนี้เป็นบ่อยมากเลยค่ะ หรือพวกราแป้งก็ได้นะ เป็นบ่อยเหมือนกันนะ น้ำค้างนะแอนแทรคโนสค่ะโรคกุ้งแห้งได้หอมเลื้อยได้นะทุเรียนลูกค้าใบติดเนี้ยเก่งเลยค่ะซองนี้ค่ะ ค่อนข้างจะควบคุมราดีมากนะ คุ้มๆเลยค่ะซองนี้นะหนึ่งซองคือร้อยกรัมลูกค้าจะต่อน้ำร้อยลิตรนะ อัตราใช้ก็คือ ยี่สิบ กรัมน้ำสิบลิตรนะใช้งานได้เลยนะคะบอกให้นะกดมาได้เลยค่ะ